คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Wild Coaster นะครับสำหรับเกมรถไฟเหาะมหัศจรรย์นะครับนะเอาเรื่องไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาหนักหน่อยนะขอแบบหนักๆโหดๆจัดเต็มไปเลยแล้วกันนะครับทุน 20,000 นะครับนะก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับตามสเต็ปนะครับนะวันนี้ก็จะดันให้ถึงแสนนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะจากจะแตกแสนนะครับมา ก็ ก่อนหน้านี้ผมโดนไปแล้วครับ2รอบนะครับ60,000นะครับนะ2รอบโดนไป60,000นะครับโดนไป40,000นะครับรอบนี้อีก20,000ใครเป็น60,000นะไม่รู้จะตามทุนแสน ถึงหรือเปล่านะครับนะมาตั้งเป้าไว้แค่100,000นะครับมา โดนไปแค่2รอบนะครับรอบละ20,000ก็40,000นะครับรอบนี้อีก20,000เป็น60,000นะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะมาซื้อแบบเปิดหัวไปก่อนนะครับ2,250ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคไม่ขอพูดเยอะนะครับโดนไปแล้ว40,000ก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วก็เอามาใหม่อีก20,000นะครับมาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะวัยรุ่นนะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ Y มันต้องเป็นแถวเดียวกันนะครับตรง ตรงกันนะฮะ เป็นไงเปิดหัวมา สวย อ่ะเหลืออีก3หมุนนะครับผมวัยรุ่น เฮ้ยได้อยู่นะดอกนี้เอาสวยครับ เกือบไปแล้วไปละเอาเรื่องนะครับผมวัยรุ่นนะเอาสวยงามครับ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย PG ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมอ่ะไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะสวยงามครับปรับก็ไปดี สวยครับ เฮ้ยสวยครับอะไรต่อโอ้โหดู ถ้าวายมันมาตรงกันบนล่างมันจะเกิดนะครับวายเป็นแถวเลยนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคจัดไปครับผมเสียดายนะครับวายโอ้โหเป็นไง เกือบไปแล้วไม่ล่ะวัยรุ่นโอ้ยเกินไปกว่านะเกินไปนะครับผมบักปรอบ อ่ะโอเคนะครับ10หมุนนะครับก็จะกลับไปที่ 3,500 นะฮะ ก็ขอจัดเบสหนักๆไปเลยแล้วกันนะครับเบส100นะซื้อไป 7,500 นะครับมา ก็ถือว่าเราเปิดหัวไปแล้วนะครับไม้แรกนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาแจ่มๆบ้างหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคมา ก็10หมุนเหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้วิรุ่นนะรู้เรื่อง มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ขอแบบแจ่มๆหน่อยนะจัดแบบโจ๊ะปลื้มๆไปเลยนะครับนะเอาแบบเต็มกาลาเบลนะครับนะเราไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอโอ้โหมาสวยๆสวยๆมาก่อน วายสองแถวมา วายโอ้โหจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหวายบนหายนะครับโอ้อะไรกับเนี้ย เฮ้ยเกือบซ้อนนะ เฮ้ย เอ้าซ้อนเฉยเลยนะครับมาเบส100นะครับ เบส100ซ้อนเฉยเลยนะครับมาเต็มกาลาเบลนะครับผม อ้าวเรื่องนะครับนะมาสิวัยรุ่น ก็จากกันแบบโจ๊ะๆนะครับ เป็นไงว้าวรัวๆนะครับผมโอ้โหเกินไปวะนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Y เป็นแถวเดียวกันนะครับผมโอเครู้เรื่อง สวยมีสวยนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับผม 22,000 นะครับนะเอาเรื่องนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ โอเคนะครับจะมีอะไรต่อสวยๆบ้าง โอ้โหฟรีในฟรีนะครับผมหมุนสุดท้ายด้วยเป็นไงเต็มกาลาเบล 7,000 กว่า ประมาณนี้นะจะประมาณนี้นะครับผมนะ สวยจัดนะครับผมโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับนะกดหยุดไปเลยนะครับ 7,200 นะครับผม เป็นไงล่ะ สวยครับ20หมุนด้วยนะฟรีในฟรีนะครับผม 29,000นะฮะ จากกันต่อนะครับเบส200ขอซื้อไปไม้ละ15,000 ขอแบบจัดเต็มสักหน่อยวันนี้นะครับตามอีก 40,000 โอเคนะครับไปดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ โอ้โหไม้นี้เหมือนจะโดนนะครับ กดดันแล้วเนี่ยงานนี้โอ้โหเป็นไงวายมาหน่อย ถึงกับต้องกดดันนะครับจังหวะนี้เป็นไงวัยรุ่น เกินไปกูว่านะ โอเคนะครับไม้นี้เหมือนจะโดนนะครับผม หมุนสุดท้ายนะครับอะไรจะมาช่วยไม่มีอะไรมาช่วยเลยนะครับผมโอ้โหบักปอบเงยโดนจนได้นะครับนะ โอเคนะครับไม่เป็นไร ขยับไปไม้250เราซื้อไม่ได้นะเราจัดเต็มไปเลยไม้แค่200 15,000พอ กดหยุดไปเลย เฮ้ย6 scatter นะครับรอบนี้มาสิ14หมุนนะครับมาโอเครู้เรื่องนะครับ มา14หมุนแบบนี้ก็บันเทิงนะครับผมไม่รุ่นนะเอ้ามาเลยมาเหอะ ขอสวยๆไว้ก่อนนะครับ โอเค สวยๆก่อนสวยๆก่อนนะครับปักปอบ โอ้โหเป็นไงเหมือนจะโดนรอบที่2นะครับไม่จำซ้ำจนได้นะฮะ เฮ้ยวายมาคู่สวยมาเหอะมาเหอะ นี่เป็นไงอีก2รอบโอ้โหดูแต่ละดอก โอ้โห ไม่มีอะไรสวยๆเลย น้ำตาจะไหลนะครับผมมา โอเคนะครับเหมือนจะโดนอีกแล้วนะ คูณไปไหลไปสวย ไหลอีกหน่อย โอเคนะครับ เกือบไปแล้วไม่ล่ะวัยรุ่นเป็นไงขอจัดแบบโจ๊ะๆนะครับโอ้โห ไม้แรกก็โดนนะครับไม้นี้เกือบจะโดนไปแล้วไหมล่ะโอเค หมุนสุดท้ายนะครับ โอ้โหเป็นไง ไม้เจ็มเท่าไหร่นะครับทุกคนนะเราซื้อไป 15,000 นะ ขอซ้ำอีกไม้หนึ่ง กดหยุดไปเลย เฮ้ยรอบนี้ได้6 scatter เหมือนเดิมนะครับวัยรุ่นเฮ้ย มาว่ะสวยงามครับ ดูวายมานะครับผมวัยรุ่นดุดันเหลือเกินนะครับสำหรับวายเอ้ย ไอ้มันเป็นอย่างนี้สิ สวยดิปราบก็ไปนะครับเสียดายมากนะคูณน้อยจัดนะครับผมวัยรุ่น โอ้โหถ้าคูณเยอะกว่านี้นะมีแจ่มนะครับ โอ้โหแอบเสียดายนะครับเพราะคูณมันต่ำนะครับโอเคไม่เป็นไรกดหยุดไปเลย 25,000 นะฮะ ไปดูกันต่อนะครับ อีก8หมุนนะครับมา ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ กดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ 5,520 นะครับโอเคไปดูกันต่อนะครับ โอ้โหว้าวรัวๆเลยนะครับผมคูณมันเยอะนะครับ โอเควายล่างหายนะครับเฮ้ยสวยไหมสวยไหม มาบก็ไปนะครับผมเต็มกาลาเบลเป็นไง โอเคนะครับตามทุนคืนได้หมดแล้วนะครับจังหวะนี้นะเอาเป็นไง หวานเจี๊ยบไหมล่ะ super mega นะครับ ขออีกดอกหนึ่งขออีกดอกหนึ่ง โอ้โหขออีกดอกหนึ่งนะครับผมมาหรือเปล่า มาเว้ยเป็นวายด้วยเว้ยเฮ้ยเอาดิโอ้โหไม่ต่อนะครับผม ก็เสียใจนะครับไม้ต่อเฉยเลยนะครับนะ จบกันมาที่ 51,000 นะครับทุกคน หวานเจี๊ยบนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ถือว่าโอ้โหเป็นไง 60,000 ทั้งหมดนะครับได้กลับมาหมื่นกว่านะครับ 15,000 นะครับก็ถือว่าหวานเจี๊ยบนะครับผมวัยรุ่น ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวีดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบ